ข้างซ้ายเธอเป็นไว้เมื่อตอนที่เธอและยังจะตามนี่คือเธอตั้งใจใช่ไหมที่เข้ามาคอยรบกวนหัวใจแกล้งทำไม่รู้ทำเป็นไม่เห็นยังเล่นบอกกันจนมันเริ่มอายมาฝันทำไมให้เสียการทรงตัว เธอมาทำให้ฉันมาทำสักนิดนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าหากเธอมีสิทธิ์ที่ไหนฉันต้องยอมเธอใช่ไหมแต่คนไม่เคยกันเลยต้องฟ้องกันหน่อย
I'm falling, I fall in the fastest direction. Make it feel like boom.
Baby you are miracle เธอทำฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหมเมื่อใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยแก้ให้มิดด้วยนะเธอ It's all about me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอ Me oh miracle แค่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ฉันไม่คิดว่าจะมาเจอใครที่เหมือนเธอ เธอทำให้ใจฉันสั่น Oh baby
ไม่ผิดแต่เธอต้องรับผิดชอบต้นเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้
มีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียวนี่แหละ นี่เธอมาทำใกล้ชิดและเธอสักนิดนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าหากเธอมีสิทธิ์ที่ไหนฉันต้องยอมเธอไม่ใช่ไม่สมแต่คนไม่เคยกันเลยต้องฟ้องกันหน่อย
I'm falling, I fall in the fastest direction. Make you feel like
Baby you are miracle เธอทำฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหมเมื่อใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยกันให้มิดเลยนะเธอ It's all about me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอ Me oh miracle แค่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้แล้วเธอชอบและหัวใจฉันหรือไม่จริงหากเธอผิดรู้อย่างนั้นฉันคงจะมีสิทธิ์พูดใช่ไหม ใช่ไหม Baby you a miracle เธอทำฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหมเมื่อใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you a miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยแก้ให้มิดด้วยนะเธอ It's all about me, oh ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนั้นมี Oh miracle เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
โอเคค่ะ
อ้าวคนเยอะมาก
เรา ว้าว
เราทักทายกันก่อนไหมคะ เดี๋ยวเรามาทักทายทุกคนกันดีกว่าค่ะมา
โอ้ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คาร่าค่ะ
คาร่าค่ะ
แนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่าค่ะ
ทีละคนไหมโอเคสวัสดีค่ะป๊อปเปอร์นะคะ สวัสดีค่ะปาเอย่าค่ะ โห
ว้าว อุ้ยต่อไปนี่ยอมไม่ได้แล้วนะทุกคน
ช็อก
สวัสดีค่ะ ชัญญาคาร่าค่ะ
เออ ชัญญามาขอให้เสียงดังนี้จนไปถึงพี่ฟอนนะคะเออสวัสดีค่ะนิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะฟอนค่ะ
วันนี้
ครบทั้ง5คนแล้ว
ใช่ วันนี้เสียงกรี๊ดดังมากเลย ขอบคุณนะคะ มากันเยอะมากจริง
ขอบคุณแบบแฟนคลับของเราด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแบบพี่ๆข้างบ้านที่ดูอยู่ข้างบนด้วยนะคะ
ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
พวกเราคาร่านะคะ
จะว่าไป
QRRA นะคะ
แฟนคลับตรงนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะเนี่ย เป็นแฟนคลับพี่ๆ BNK48 หรือเปล่าคะ
เขาบอกไม่ใช่เขาบอกแฟนคลับคาร่า
ไม่ใช่เหรอ อุ้ย
คาร่า อะไรนะคะ
เอาอีล่าเหรอคะ
ดูด้วยเหรออีล่า
แฟนคลับอีล่าเอาแฟนคลับพี่พี่อีราด้วย
อื
อ๋อ
เป็นไงคะพี่พี่อีราสนุกไหมคะ
ม
เราน้องคาร่าสนุกไหมคะ
อ๋อ
อ้าวสวย
สวยสวย
ถามสนุกแต่ตอบ
โอเค
สวย
สวยเพราะพวกเราสวยไง
สวย อ๋อ
เออ
ขอบคุณนะคะ
แต่ว่าเรามาแนะนำเพลงที่เพิ่งจบไปกันก่อน
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ใครนะคะ ใครบอกดีอ่ะหนูก็ได้ค่ะเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ
คนเลยค่ะ
คือเพลงเป็นเรียกว่าอะไรดี เป็น first song ของพวกเราคาร่าละกันค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่า Miracle นะคะ ใครที่ยังไม่เคยรับชมรับฟังก็เรามีออก MV มาแล้วใน YouTube ของช่อง QRRA นะคะ ไปฟังไปรับชมกันได้นะคะ
และเป็นเกียรติมากเพราะว่าวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะ
The Mall Lifestore บางกะปิ
The Mall Lifestore บางกะปิ จะบอกว่าจริงๆที่นี่เป็นที่ที่เราแบบคุ้นเคย
เป็น คุ้นเคยใช่ใช
เพราะอะไรคะ
่
เพราะว่าจริงๆอ่ะพวกเราเคยมีการแสดง theater กันมาก่อน เราเป็นในแบบฐานะพี่ๆ BNK อะไรเงี้ยเนาะเออซึ่ง theater อดีต
ใช่ ค่ะ
theater ของเราก็เคยจัดแสดงอยู่ที่นี่ชั้น 4 นั่นเองนะคะผม
ใช่แล้วชั้นสี่ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเป็นแบบ
ร้านอาหาร
เป็นโซนอาหารใช่ไหมเราเคยไปยืนดูกัน
ใช่ ใช่
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเนี่ยถ้าในอนาคตมีลูกมีหลานนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยแม่เคยเต้นอยู่ตรงร้าน
ตรงนี้นะ
ใช
นี้
ตรงนี้นะ
่
แม่เคยขึ้นมาแล้วแบบ 100 ครั้งเออ
ใช่ จริง ตรงเตานี้เลย
ตรงเตานี้เลย
เออ
เออเพราะเมื่อกี้เราตอนเราเดินเข้าห้างเราก็เพิ่งนึกแบบ เอ้ย แต่ก่อนเราเคยแบบคุ้นเคยกับที่นี่มากๆ แต่ว่าตอนนี้เขา renovate คือมีทุกอ่ย่างแบบดีแบบครบครัน
ใช ทันสมัยมากขึ้น
ใช
ทันสมัยมา
ด้วย
่
ก เฮ้ย เรามาเดาดีกว่าว่า แต่ละคนน่าจะชอบโซนไหน
ว่า โอ้
เอางี้นะเดาของฟอนไม่ยากเลย
เฮ้ย
จริงๆ
เธออาจจะเดาผิดก็ได้อ่ะเธอเดาของฉันว่าอะไร
อ่ะ
คิดว่าฟอนเนี่ยน่าจะใช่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 
ของกิน
เดี๋ยวคุณพี่เห็นหน้าหนูแล้วนึกถึงอาหารเลยเหรอคะ
อุ้ย
ไม่ อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยแซ่บเธอแซ่บเธอแซ่บ
อร่อย
แซ่บ
คุณพี่เห็นหน้าหนูแล้วนึกถึงอาหารรสชาติไหนคะ อะไรนะ
ส้มตำ
ส้มต
ส้มตำมันก็ต้องเผ็ดเผ็ดอะไร
อุ้ย
เออ
ก็ถูกนะคะ
นี่ไงส่วนพริกของคุณไงส่วนพริก
ส่วนพริกส่วนพริก
เออ
แล้วของนิกกี้ล่ะ
เดาไหมลองเดา
น่าจะแบบสายนั่งชิลอยู่เฉยๆบอกว่าร้านคาเฟ่
คือฉันอยู่ตรงไหนก็ได้
เออร้านกาแฟใด
หรือว่าเล่นเกมเหรอ
นิกกี้เล่นเกมปะ
มันก็มีอยู่ที่หนึ่งที่นั่งชิลๆได้แต่ก็
แฟชั่น
entertain ได้เช่นกันนะ
ฉันรู้แต่ว่าฉันจะไม่
ดูหนัง
ถูกต้อง
พูด ด้วยวัน
ดู
cinema
นี้
หนัง
cinema
เออ cinema ใช่ ไปดูหนังกันได้นะคะทุกคนหลังจากจบจากรายการ
ๆเฮ้ยเรายังไม่เคยไปดูหนังด้วยกันห้าคนเลยอะเอาจริงไม่ได้เข้าโรงหนังนานมากนะ จริง
same same same
แกเพื่อนไม่สนิทเพิ่งออกโรงไป
อ๋อ อันนี้คืออะไรจังหวะขายงาน
อุ้ย
อุ้ยแต่ว่าเรานี่ไงเราดูเพื่อนไม่สนิทด้วยกัน
ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้นั่งด้วย
ใช่ด้วยกันด้วยกัน
ไม่
กันนะ
ไม่ได้นั่งด้วย
ได้นั่งด้วยกัน
แต่อยู่ในโรงเดียวกัน
กัน
เออเนี่ยแหละค่ะเพื่อนไม่สนิทเป็นหนังเรื่องแรกที่คาร่าดูด้วยกัน
อุ้ย
เออ
พี่หลิวพี่หลิวขายงานหน่อยพี่หลิว
พี่หลิวอะคะก็เร็วๆนี้น่าจะเดี๋ยวน่าจะมีปล่อยลงตามแบบว่าแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยสื่อสตรีมมิ่งต่างๆ หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ฝากเข้าไปดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะไปดูอีกรอบนึงเหมือนกัน
เย้ น้ำตาแตกไปด้วยกัน
หน้าแตก
พี่นิวเหรอคะ
โอ้ยง่ายมากเลยอะ
หนูว่าน่าจะเป็นโซน
โซนแฟชั่น
แฟชั่น
แฟชั่น
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ เนี่ยเดา ง่ายเดาง่าย
เพราะว่าถ้าเกิดฉันเดินโซนนั้นก็คือ มีกี่ร้านก็คือเหมาหมด ล้มละลายกันเลยทีเดียว
ไม่มี
ค่ะ อ่ะของเปของเป
แต่ว่าโซนแบบคาเฟ่นั่งชิลไหม
ไม่ต้องเป็นโซนแบบ luxu ค่ะคนนี้
เออเป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้
เคาน์เตอร์เพชรอยู่ไหนคะเพชรอยู่ไหน
อุ้ย
แบรนด์
มันก็ไม่เสมอไปนะ
ร้านทองร้านทอง
โอเคก็ใช่อยู่ค่ะ
เออ
ไม่แบบเออแฟชั่นละกันแฟชั่น
โอเคงั้นไปเดินกับพี่ได้
กัน
ไปด้วยกัน
ไปได้ไกล
อ่ะเหลือพี่ป๊อปแล้ว
หนูว่าเป็นร้านแบบร้านหนังสือ
ร้าน
ร้านหนังสือ
ร้านนวดร้านนวด
หมอนวดค่ะเข้าก่อนเลยค่ะ
ร้านนวด
ร้านนวด
แกอย่าแรงได้ปะ
ไม่
เป็นเรื่องจริง
ไม่เดี๋ยวไปด้วยกันไง
เออ
ใช่
สปงสปาเพราะที่นี่เขามีครบครัน
จริง
เออ
ใช่ของมันจริงๆ เห็นไหมทุกโซนที่เราพูดมาที่นี่มีหมด
ถูกต้อง
ไม่หมดค่ะ
เนี่ยพี่ staff ยิ้มอิ่มแล้วนะเพราะว่าขายหมดทุกอย่าง
จ้างได้ค่ะเพราะเราขายเก่งค่ะ
จ้างได้นะคะจ้างได้
ได้ค่ะ จีบได้ด้วย
เราเป็นแบบน้องใหม่ประสบการณ์หลายปีนะคะค่อนข้างที่จะขายเก่งอยู่ประมาณนึง
เราพูดแค่เนี้ยเขาอาจจะยังไม่เชื่อ เราต้องพิสูจน์ด้วยเพลงต่อไป
sound check ก่อนไหม sound check ก่อนไหม
ได้เราจะ sound check เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนเริ่มเข้า blocking ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่รู้ทุกคนจะร้องเพลงนี้ได้หรือเปล่า คือถ้าร้องได้ก็ลองช่วยกันร้องนะคะ
เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล เธออยู่วันแรกที่ได้พบกัน
เป็นยังไง เป็นยังไง
คิดถึง
จริงหรือเปล่านะ ไปกันเลยค่ะ เพลง Vanilla ค่ะ
เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่ วันแรกที่ได้พบกัน คิดถึง เวลาที่ฉันขับรถผ่าน และได้เห็นดวงดาวที่ตรงนี้ ที่เราเคยหัวเราะกัน และฉันยิ้มไม่หยุด มันทำให้ฉันคิดถึงเธอ และก็เพ้อว่าเธออยู่ตรงนั้น เราคงจะได้พบกัน และฉันยิ้มไม่หยุด เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่ วันแรกที่ได้พบกัน
ร้องได้ช่วยกันร้องเลยค่ะ
'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still Miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss you you Still miss you you. เธอชอบไอติมวานิลา เธอชอบใช้กล้องฟิล์มถ่ายรูปฉัน เธอชอบมองเธอรักเธอ แต่ฉันชอบมองเธอในทุกๆคืนในทุกๆวัน ฉันยังคงร้องเพลงซ้ำๆเพลงที่เธอชอบฟัง แต่ชอบเธอมากกว่า เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่ วันแรกที่ได้พบกัน 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss you you. Still miss you you. 'Cause I still miss you you. Still miss you you.
ว้าว
ว้าว
ขอบคุณทุกคนที่ยังมีแรงในการกรี๊ดเรานะคะ
ในการกรี๊ดวัน
เออ
เสียงดีมากวันนี้
นี้ทุกคนคือแบบเสียงแบบเจียวจ๋าวมากชอบมาก แสดงว่า warm เสียงมาดีใช่ไหมคะวันนี้เสียง
ตื่นตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ยอยากรู้เลย
ใช่
7 โมง
อ๋อต้องมาดูอีร่า
6 โมง 7 โมงน่าจะเป็นเรา
โอ้
ใช่ว่าเราน่าจะตื่นเช้าที่สุดแล้ว
เออ
เขานี่ไงเขาวอร์มเสียงมาจากอีราแล้วไง
อ่าใช่เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้มีเพลงเดียวหรือเปล่านะ
อ่ะแน่นอน
เรามีสองเพลงครึ่งเหรอคะ
เอาไม่ได้ไม่ได้
ฉันยาก
อุ้ยขอโทษ
ไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะ
ค่ะเพลงอะไร
อุ๊ยขอเสียงเพลง เกิดขึ้นได้อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต
อ่า ใช่
เออ
ในอนาคต
เน้นย้ำว่าในอนาคตไม่ใช่วันนี้
ใจเราไหวค่ะ ทุกคนไหวหรือเปล่า
เออ
สมมติให้ยืนดู10 ชั่วโมงไหวหรือเปล่า กรี๊ดแบบเนี้ยแบบ10 ชั่วโมงไหวไหม
แต่เราไม่ไหวค่ะบ๊ายบาย
ไม่เมื่อกี้เขาตะโกนไหวนะแต่หน้าแบบว้าย
ไหว เดี๋ยวรอดูเลย ค่ะ ก็ถ้าเหนื่อยนะคะ สามารถไปซื้อน้ำมะนาวอะไรอย่างนี้ได้ในนี้นะคะ ข้างหลังก็มีนะคะ
น้ำเปล่าก็ได้นะคะมีเต็มเลยใช่ค่ะ
อ่ะยังไงสิคะ คุณชัญญาค่ะ
อ่า เดี๋ยวเปิดเพลงมาก่อนเดี๋ยวเราจะพูดอะไรให้ฟัง
เฮ้ย
ซาวมาได้เลยค่ะ ลุ้นแล้วอ่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่แอบรักนะคะ แล้วกลัวว่าแบบถ้าบอกไปเนี่ยเขาจะคิดกับเราแค่เพื่อน ความรักนะคะ หรือว่าการแอบรักเนี่ยมีแค่สองแบบ คือแอบรักแต่เขารู้กับแอบรักแต่เขาไม่รู้ค่ะ
มีใครกำลังเป็นแบบเดียวกับฉันไหม มีใครในใจที่แอบรักเธอวันนี้ มีเพียงคนเดียวและเป็นเขาอยู่ทุกที แต่ก็ยังไม่เคยจะกล้าพูดออกไป ก็ไม่รู้ทำไมฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ ไม่รู้ทำไมเธอฉันดอกไม้แบบนี้ อยากใช้มันไปให้ใครที่ไม่เคยมองมา จะใจต่อใครต่อใครแต่ว่าในใจทำไมมันถึงยังห่วงแต่เธอเท่านั้น อยากรู้ทำไมเป็นอย่างนี้ คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใครสักคนได้จะถึงเมื่อไหรเราจะแอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไหร ความคิดถึงจะเริ่มแปลกนะ Yeah ฉันเริ่มแปลกนะเพราะความคิดถึงและไม่รู้แบบฉันขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อไรจะถึงคนเจอสถานะแอบรัก อยากจะเลิกแอบรักไม่รู้ว่าเมื่อไหรเบื่อตัวเองใช่ไหมชอบทำให้เรื่องใหญ่อยากจะแอบอยู่สักแค่แบบไม่รู้ว่าเพื่ออะไรที่ไม่กล้าเสี่ยงไม่อยากเป็นแฟนไม่ใช่เพื่อนใหม่ อยากทำได้ก็แค่คิดอยู่แบบนี้ไปดีแบบที่ไม่เคยคิดเคยคิดขนาดที่คุยแล้วเธอยังเป็นอย่างนี้แล้วเธอจะลิบตาแอบรักเธอทุกวินาทีคิดถึงมันไม่รู้ทิศทางหรือที่สี่วิชาคุยกับเธอจะสบายดีไหมไม่รู้ตอนนี้ว่าฉันนั้นไม่มีใครมีคำพูดนับร้อยในใจที่ต้องการจะบอกแต่พอได้เจอกับเธอก็เป็นอย่างเดิมเสมอไม่รู้ฉันควรทำตัวแบบไหน อยากรู้ทำไมเป็นอย่างนี้ คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใค สักคนได้จนถึงเมื่อไรเราจะแอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไร เราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหน เราจะแอบรักใครสักคนได้ถึงเมื่อไร แอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไร เราจะต้องนั่งรอใครสักคนไปอีกนานแค่ไหน แล้วฉันต้องรักเธอข้างเดียวถึงเมื่อ ไร
ขอเสียงปรบมือให้กับวงคาร่าค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาพูดคุยกัน เดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับหลังหันได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่างภาพเชิญเลยนะคะ
ได้เลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนทำท่า Miracle นะคะ
อยากให้ทำท่าแบบไหนเอ่ย บอกได้เลย บอกแฟนคลับเลยนี่ เดี๋ยวจะให้สัญญาณนับ 1 2 3 แล้วเย่พร้อมกันเลยนะคะ
ให้ทุกคนทำท่าเป็น
ท่า Miracle Miracle แบบนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ
พร้อมนะคะ
โอเค
นับ
หนึ่ง
1 2 3 เย้ อีกหนึ่งรูปนะคะ 1 2 3 เย้ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อย
ขอบคุณ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับสาวๆกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เชิญเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คาร่าค่ะ
คาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะฟอนคาร่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิกกี้คาร่าค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปเปอร์คาร่าค่ะ สวัสดีค่ะ ปายาคาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชัญญาคาร่าค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ ก่อนจะจากกันไป เดี๋ยวให้น้องๆฝากผลงานกันสักนิดนึงว่ามีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ค่ะสำหรับผลงานตอนนี้นะคะพวกเราก็มีเพลงแรกนะคะ ชื่อเพลงว่า Miracle ค่ะ ทุกคนก็สามารถไปรับชมได้ทุกออนไลน์สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็สามารถไปรับชมมิวสิกวิดีโอนะคะ ได้ที่ YouTube ช่องคา
QRRA ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคะ ให้น้องๆฝากช่องทางการติดตามดีกว่าค่ะ จะเป็น Instagram ก็ได้ค่ะ ของแต่ละคนเลยก็ได้ค่ะ
โอ้ งั้นเอารวมก่อนไหมคะ ถ้ารวมเนี่ยก็สามารถไปติดตามพวกเราได้นะคะ ทางช่อง Official นะคะของ QRRA นะคะ สะกดว่า QRRA นะคะ แล้วก็ส่วนของแต่ละคนก็จะเป็นชื่อเล่นนะคะ อย่างเช่นของฟอนก็จะเป็น FOND นะคะ .bnk48 office นะคะ
ค่ะ
เช่นกันค่ะของนิกกี้นะคะก็จะเป็น niky.bnk48office เช่นกันค่ะเป็นสาวออฟฟิศ
โอ้ยเป็นสาวออฟฟิศจะมีสาวออฟฟิศสองคน
คุณเป็นสาวออฟฟิศหรือเปล่าคะ
ผมเป็นสาว official ค่ะใช
โอ้ย
โอ้ย
่
อีกแล้วอ่ะ
ค่ะของเปเปอร์นะคะจะเป็น popper.bnk48official ค่ะ
ของตายาเป็น taeyah.bnk48official ค่ะ
ค่ะของมิวเป็น entw.bnk48official ค่ะ
เป็นสาวออฟฟิศสองคน
ก็สามารถ
ใช่ค่ะ
เข้าไปติดตามน้องๆ กด follow กดไลค์กันได้นะคะ ให้กำลังใจน้องๆกันได้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับสาวๆวงคาร่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆไปพักได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เชิญเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
ซึ่งความสนุกสนานของเรานะคะสำหรับวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่